อะไรลูก
บอกว่าอยากแม่เด้อ
รักแม่เด้อ <laughs> รักเธอเด้อ
เด้อ โดเรมี โดเดเรมีฟาโซลาติโด
อืม
โดเรมีฟา
เร มีซีซี ปูซีดี
ในกีตาร์หมดแล้วเนี่ย
อันนั้นคืออะไรรู้ไหมที่เธอกินอ่ะ ข้าวโพดอ่อน
จะบอกคืออะไร
ข้าวโพดอ่อน
คืออะไรอ่ะ
นั่นสีเขียวๆคืออะไร
ลองกินดูสิ กินเลยมันเป็นก้อนๆเห็นไหม
ไม่เกี่ยวกันนี้คืออะไรอ่ะ
ลองกินดูลองกินดู
คืออะไร
คือชะอมชุบไข่
อะไรพวกไข่
ใช่
น้ำมันซุปไข่
ชะอมชะอม
เบเบ้ หนูเสกให้มือตัวเองเป็นประธานแล้ว
ในลูกไก่เหรอ อ๋อ
ชะอมชุบไข่
นางฟ้าเสกให้
ปลาหอยลูกไก่
อืม
นางฟ้าเสกให้
นั่นใจกินข้าวได้หมดนะ
จะอมชุบไข่
อืม
ตีตาทุกไก่ ก็ตีตาตั้นตีตาลูกไก่ก็ตีท่อด้วย
จ้าชะอมชุบไข่ อร่อยไหมชะอมชุบไข่ โอ้โหอร่อยไหมคะ
มันต้องหลับตา
แต่อร่อยมาก
หลับเล่น โอ้โห เอาชิ้นใหญ่ที่สุด
ทำไมไม่กินทีละอันล่ะคะ
โนมันไม่เป็นตรงนี้ค่ะพี่โจไม่หา แล้วบอกมันดูไม่ดีพี่โจคนไม่ดี
กินอะไรอยู่เธอ
เธอ
โซ อิ่มไหมคะ
เจีย
กินอะไรไปมั่งวันนี้กินอะไรไปมั่ง
เรา จะอะไรอย่างนี้จะดี
ส้มลองกอง
ใช่
แล้วข้าวกินไหมคะ
ถ้าจะดี
นมก็กิน
ใช่
โอ้โห บ๊ายบายหน่อยค่ะไปละ เดี๋ยวตากผ้าด้วยนะคะ
อ๋อ
จ้า